สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนการใช้งานเครื่อง Rotary Sample Divider นะครับ ยี่ห้อ FRITSCH รุ่น LABORETTE 27 นะครับ หรือ L 27 นะครับ ซึ่งส่วนประกอบการใช้งานเครื่องนะครับ ก็จะมีตัวแรกนะครับ จะเป็นตัว funnel นะครับ เป็นกรวยใส่ตัวอย่างนะครับ ตัวที่สองตัวนี้จะเป็นชุด dividing head นะครับ หรือว่าเป็นตัวบรรจุลงโหลนะครับ ก็จะเป็นทั้งชุดนี้เลย ซึ่งมีทั้งหมด สาม ขนาดนะครับ ก็จะเป็นขนาด หนึ่งต่อแปด หนึ่งต่อสิบ แล้วก็ หนึ่งต่อสามสิบ นะครับ ซึ่งดังรูปที่เห็นอันนี้จะเป็นรุ่นที่ใช้สเกล หนึ่งต่อแปด นะครับ การใช้งานเครื่องนะครับ ขั้นตอนแรกเรานำฝาปิดชุด dividing head นะครับทำการปิด ชุดโหลดตัวอย่างนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับนำตัว funnel หรือกรวยนะครับ ใส่ที่ด้านบน เมื่อใส่ ลงล็อกแล้วทำการหมุนล็อกให้แน่นนะครับ ก็จะได้ดังภาพนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ จะเป็นการบรรจุขวดลงตัวเครื่องนะครับ ซึ่งการบรรจุขวดแก้วลงนั้นครับ ก็จะมี mark อยู่ตรงกลางนะครับ ซึ่ง mark ตัวนี้ในการใส่นะครับ เราทำการปรับระนาบให้ชนกับด้านบนนะครับ ตั้ง mark ให้ตรงนะครับ แล้วทำการกดเข้าไป ให้ mark อยู่ระหว่างกึ่งกลาง ทำการหมุนทวนเข็มนะครับ ให้แน่น โดยเราจะทำแบบนี้ทั้งหมด แปด ขวดแก้วนะครับ แล้วก็ทำการหมุน จากการที่เราบรรจุขวดลงตัวโหลดเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ จะเป็นการสาธิตการใส่ตัวอย่างนะครับ ซึ่งขั้นตอนแรกนะครับทำการเสียบปลั๊กตัวเครื่องนะครับ ซึ่งเครื่องตัวนี้จะใช้ไฟบ้านนะครับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ จะเป็นการเปิดสวิตช์ให้เครื่องทำงาน เครื่องตัวนี้จะมีการทำงานอยู่ที่ หนึ่งร้อย รอบ อาร์ พี เอ็ม นะครับ เมื่อเครื่องทำงานเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะมาทำการโหลดตัวอย่างดูนะครับ ข้างต้นนะครับ ผมทำการชั่งไว้ที่ แปดสิบ กรัมนะครับ เฉพาะตัวอย่างอย่างเดียวนะครับ ซึ่งขั้นตอนต่อไปนะครับ จะเป็นการใส่ตัวอย่างลงนะครับ เมื่อใส่ตัวอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับทำการกดปิดสวิตช์นะครับ และทำการรอเครื่องหยุดนิ่งประมาณ ห้าถึงสิบ วินาทีนะครับ จากนั้น ทำการหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ เพื่อ ถอดขวดแก้วออกมา โดยทำการวัดตัวอย่างที่ขวดแรกนะครับ ขวดที่สองนะครับ จากการที่ได้เทตัวอย่างลงไปนะครับ ซึ่งแต่ละขวดจะได้อยู่ที่ สิบ กรัมนะครับ โดยทั้งหมด แปด ขวด ได้อยู่ที่ แปดสิบ กรัม วันนี้นะครับ หลังจากที่ได้สอนการใช้งานเครื่องตัว Rotary Sample Divider LABORETTE 27 นะครับ วันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้